Samsung Galaxy A12 5G ว่าที่โทรศัพท์มือถือ 5G รุ่นเล็ก อาจจะเปิดตัวเร็วๆนี้ มาพร้อมกับกล้องหลัง 4 ตัวกับราคาหลักพันเท่านั้น Sony เตรียมนำโทรศัพท์มือถือซีรีส์ Xperia Compact กลับมาในงานปี 2021 รุ่นนี้น่าจะใช้ชิปเซ็ต Snapdragon รุ่นใหม่ที่รองรับเครือข่าย 5G สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีกันเป็นประจำในทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ แต่ก่อนไปรับชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วย เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำในทุกวันนะครับ มาที่ข่าวแรกดีกว่ามาพูดถึงโทรศัพท์มือถือรุ่นเล็กที่มีแนวโน้มจะเปิดตัวในอนาคตนะครับและเป็นรุ่นเล็กที่รองรับเครือข่าย 5G ซะด้วยหลังจากที่มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Galaxy A42 5G โทรศัพท์มือถือ 5G ระดับกลางของ Samsung ไปเมื่อไม่นานมานี้ในประเทศไทยซะด้วย ล่าสุดนะครับมีเบาะแสการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ 5G รุ่นเล็กจากตระกูลเดียวกัน นั่นก็คือโทรศัพท์มือถือที่ใช้ชื่อว่า Galaxy A12 5G จากรายงานนะครับล่าสุดพบว่าตัว Galaxy A12 5G แบบสวมเคสเป็นภาพหลุดออกมาให้เราได้เห็นกัน ซึ่งรุ่นนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอไร้ขอบและติ่งทรงหยดน้ำพร้อมกับกล้องหลัง 4 ตัว ดีไซน์สี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมือนกับ Galaxy A42 5G รวมถึงฝาหลังที่มีการไล่เฉดสีแบบใหม่ดูพรีเมียมมากขึ้นนะครับสำหรับตัว Galaxy A42 5G ได้มีการเปิดราคาในประเทศไทยแล้วอยู่ที่ 11,990 บาท อันนี้เป็นรุ่นกลาง คราวนี้ต้องมารอรุ่นเล็กกันแล้ว A12 5G น้องใหม่ตัวเนี้ยเปิดตัวแล้วเนี่ยราคาจะอยู่ในช่วงไหน แต่ส่วนตัวคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ 8,000 ปลายๆนะครับอาจจะประมาณ 8,900 หรือ 7,900 ก็ถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือที่รองรับ 5G ในราคาที่ต่ำกว่าหมื่นนั่นเอง มาต่อที่ข่าวที่ 2 ครับ มาพูดถึง Sony กันบ้าง Sony เพิ่งได้เปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนอย่าง Xperia 5 Mark II ซึ่งรุ่นนั้นมีหน้าจอ 6.1 นิ้ว ออกมาสำหรับผู้ใช้งานที่ชอบหน้าจอขนาดไม่ใหญ่มากนักนะครับ แต่สำหรับใครที่ชอบโทรศัพท์มือถือจอเล็กก็อาจจะมีลุ้นนะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีข่าวลือว่า Sony เตรียมที่จะคืนชีพโทรศัพท์มือถือขนาดกระทัดรัดอย่าง Xperia Compact ในปีหน้า โดยจะมีขนาดหน้าจอเล็กที่ 5.5 นิ้วมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 775 และรองรับเครือข่าย 5G ซะด้วย จากข้อมูลล่าสุด ระบุว่าโทรศัพท์มือถือขนาดกระทัดรัดอย่างซีรีส์ Xperia Compact รุ่นนี้ จะมีขนาดไม่ใหญ่ และอาจจะมีรูปร่างหน้าตาเนี่ยคล้ายคลึงกับ Xperia 1 Mark II หรือไม่ก็คล้ายกับ Xperia 5 Mark II ในสเปคที่ถูกลดหย่อนลงมานะครับ ถ้าหากจะพูดถึงโทรศัพท์มือถือ Xperia Compact Series รุ่นล่าสุดที่วางขายในตลาดในครั้งสุดท้ายเนี่ยก็คือ Xperia XZ2 Compact เมื่อปี 2018 โดยจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 5 นิ้ว และใช้ชิปเซ็ตระดับ High-End ของปีนั้นเลยนะครับ อย่าง Snapdragon 845 แต่สำหรับ Xperia Compact ในรุ่นที่เป็นข่าวลือในปี 2021 นี้ คราวนี้น่าจะใช้ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 775G น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ หมายความว่ารุ่นนี้เนี่ยจะอยู่ในกลุ่มโทรศัพท์มือถือระดับ Mid Range เหมือนกับ Xperia 10 Mark 3 ที่ลือกันว่าจะใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 690 ซึ่งหมายความว่า Sony กำลังเล่นทำตลาดโทรศัพท์มือถือระดับกลาง แล้วก็ระดับล่างด้วยนะครับ ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับว่า Sony จะวางขาย Xperia Compact นี้ หรือปล่อยเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นนะครับ เหมือนกับปี 2019 ที่เหมือนว่าจะมาแต่ก็ไม่มา มารอรุ้นกันเปิดตัวเมื่อไหร่ไว้มาอัปเดตให้ทราบกันนะครับสำหรับแฟนๆ Sony และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีและคลิปเราต่อไป ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย